อีโมจิวันนี้ก็คือเยอะสุดตั้งแต่ทำมาเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เดาไม่ยากวันนี้จะมากินตามอีโมจิจ้าอย่างแรกก็นี่เลยข้าวต้มที่จริงแล้วมันคือโจ๊กซองนะคะทุกคนเราทำโจ๊กซองมากินใส่ไข่ใส่ผักชีก็แบบเออน่ากินแล้วอะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นซูชิเอ้ยเออซูชินะคะทุกคนอาริกาโตโกไซมัส เต็มปากเต็มคำไม่เคยเปลี่ยนเลยสโลแกนนี้ ต่อมาเราไม่ได้จะกินเป็นยาอะไรหรอกนะคะแต่มันเป็นวิตามินนะคะทุกคนมันเป็นน้ำมันตับปลากับวิตามินซีเรากินทุกๆวันเลยเพราะว่าคุณย่าบังคับนะคะ <laughs> ไม่บังคับก็ไม่กินนะคะ อืมดูหน้าตาก็คือฝืนมากเด้อ อันต่อมาดิฉันไม่ได้จะกินรองเท้านะคะทุกคนแต่จะมาซักรองเท้าให้คุณพ่อแล้วก็มีของเราด้วย ซักให้สะอาดเลยไม่งั้นโดนเขกกะโหลกแน่นอน แล้วก็เหนื่อยๆก็เลยต้องมากินชานมไข่มุกกันนะคะทุกคนอ่ะเปลี่ยนสำเนียงดีกว่าเมื่อกี้เหน่อไปเนาะชานมไข่มุกอันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะทุกคนต่อมากันจะกินข้าวเที่ยงก็ขอเติมพลังด้วยซาลาเปานะคะ ทุกคนเคยกินซาลาเปาไส้อะไรที่แปลกที่สุดในชีวิตเราเคยกินไส้มะพร้าวด้วยนะแถวหมู่บ้านเราขายไส้มะพร้าวนะทุกคนลูกละห้าบาทแต่บอกเลยอร่อยมากเราชอบไส้นี้ที่สุดแล้วเพราะว่าเราไม่ชอบถั่วดำ <laughs> กินซาลาเปารู้สึกมันแบบมันยังไม่อยู่ท้องเลยอ่ะขอฟาดช็อกโกแลตไปสักอีกสักหน่อยแล้วกันกินอันเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้นเออเป็นคนดูรักสุขภาพเนาะแต่ดูสิเมนูต่อไป โดนัท <laughs> มันไม่ใช่โดนัทนะทุกคนมันคือขนมวงที่แบบเราชอบกินตอนเด็กๆมากก็เลยทำกินสักหน่อยเป็นรสชาติที่รอคอยมาเนิ่นนานนะเนาะทุกคนเนาะ ดูความตะกะร้อนเลยแหมคุณน้าตุ๋นไก่ไว้แต่เอ๊ะมันเป็นไก่แถวบ้านเราหรือเปล่าอ่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าไก่ที่บ้านเลี้ยงเนี่ยเป็นไก่เนื้อแล้วก็กระดูกดำนะคะแต่อันนี้ที่กินจะเป็นเนื้อไก่บ้านนะคะต่อมาก็ปิดท้ายด้วยน้ำโค้กวันนี้ค่ะตัวนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย